สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องแอนหมัดมวยเช่นเคยนะทุกคนเนาะ ค่ะ ก็จะมาวิเคราะห์มวยรักมวยชอบฝากพี่ๆเช่นเคยนะคะ เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรณเวทีมวยกองทัพอากาศเนาะทุกคนเนาะ โดยมวยนะคะจะเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะทุกคน สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ เค เอ็น กด สิบแปด นะคะ ค่ะ ก็ก่อนจะไปรับชมมวยรักมวยชอบนะ ฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หน่อยเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าใครที่เพิ่งเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ค่ะ คู่นี้นะคะก็เป็นการพบกันระหว่างฉลามขาวกับสั่งปราบนะคะ คู่นี้ก็ชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน ฉลามเงินก่อนเลยนะคะ ก็เป็นมวยฝีมือดีครบเครื่องเตะแรงต่อยแรงเหนียวแน่นบู๊ดุดันเก่าเกมมาทุกคนนะ จังหวะการสนุกรวดเร็วและคล่องแคล่วเหมือนเดิมนะคะ ค่ะล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับศักดิ์นาคาอบจนครพนมไปนะคะทุกคนค่ะศึกที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะทุกคนเนาะคู่ส่วนคู่ชกในวันนี้นะคะ สั่งปราบนะทุกคนก็เป็นมวยฝีไม้ฝีมือดีครบเครื่องเตะหนักต่อยหนักอาวุธหนักแรงนะทุกคนหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีปล้ำตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันเก่าเกมนะทุกคนนะ ออกตัวได้คล่องแคล่วรวดเร็วเหมือนกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ชนะคะแนนให้กับเด่นพิชิตแดนเซนจิวรี่ไปนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ ก็คู่นี้นะเป็นคู่มวยเอกที่ฝีไม้ฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะทุกคนเนาะเป็นมวยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะคะสำหรับคู่นี้เนี่ยส่วนตัวชอบไปทางด้านสั่งปราบนะทุกคน มองว่าวันนี้มาดูมีอาวุธมากมายกว่าใหญ่กว่านะคะ และยังได้ชกอย่างต่อเนื่องด้วยเนาะในส่วนของฉลามเงินนะคะ มองว่าวันนี้มาดูตัวเล็กกว่าและหลายไฟท์ที่ผ่านมานะคะเขาทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคนเนาะและยังห่างหายจากการชกไปหลายเดือนมากๆเลยนะคะ เลยมองว่าวันนี้กลับมาสภาพร่างกายน่าจะยังไม่ฟิตเต็มที่พอเนาะส่วนทางด้านสั่งปราบนะคะ วันนี้มาดูโตกว่าใหญ่กว่า และคิดว่าจะได้ใช้อาวุธที่ตัวเองมีนะ เอาชนะทางด้านฉลามเงินไปได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีครอบครัวและอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะทุกคนเนาะทางเข้าก็อยู่ทางหน้าช่องได้เลยนะคะ เรามีข้อมูลข่าวสารมวยให้กับพี่ๆทุกท่านและยังมีกลุ่มมวยสดทุกคู่ทุกสนามให้ด้วยค่ะ รับรองได้เลยค่ะทุกคนค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า